เพียงแค่คุณเพิ่ม ห้า สิ่งเล็กๆนี้ ก็ช่วยเร่งระบบเผาผลาญให้กับคุณได้แล้วครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมสำหรับใครก็ตามครับที่พยายามที่จะลดน้ำหนัก และก็ลดไขมันอยู่ครับผมต้องบอกงี้ว่าโปรแกรมหลักของคุณเนี่ยคือการออกกำลังกายแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมครับการควบคุมอาหารการ cardio ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำห้าสิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้ครับผมจะเป็นตัวช่วยเร่งการเผาผลาญให้คุณทำให้คุณเห็นผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งห้าอย่างนั้นที่คุณต้องเพิ่มเพียงแค่เล็กๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในเรื่องที่หนึ่งครับนี่คือเป็น top of the list เลยนะครับนั่นคือการเพิ่มในส่วนของคาเฟอีนเข้าไปในชีวิตประจำวันของเราครับการที่เราได้รับตัวของคาเฟอีนครับจากการกินกาแฟดำจากการกินชาเขียวพวกนี้นะครับจะทำให้เราสามารถเร่งการเผาผลาญเพิ่มสูงขึ้นได้อย่างน้อยอยู่ที่ สามถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายครับการที่เราได้รับคาเฟอีนก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับผมจะทำให้ตัวของคุณสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะที่คุณไปออกกำลังกายอยู่ในยิมนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเร่งการเผาผลาญเพียงแค่คุณปรับเพียงแค่นิดเดียวคือการรับคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายของคุณนั่นเองครับมาในอย่างที่สองครับนั่นก็คือการที่เราต้องนอนให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงครับมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้ครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการหลั่งของ Human Growth Hormone ในร่างกายของเราถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักครับผมว่า Human Growth Hormone คืออะไรมันคือฮอร์โมนแห่งการเติบโตนั่นเองครับฮอร์โมนแห่งการเติบโตตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวช่วยเกี่ยวเรื่องของการเผาผลาญในร่างกายของเราให้เพิ่มสูงขึ้นได้ครับจริงๆในร่างกายของเราเนี่ยมีฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญเนี่ยเยอะมากๆครับซึ่งการที่เราจะเร่งการสร้างฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาครับมีหลายวิธีด้วยกันหนึ่งเลยคือการฝึก weight training แน่ๆอยู่แล้วนะครับสองคือการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงสามคือการนอนให้ได้ตรงตามช่วงเวลาที่ร่างกายมีการหลั่ง human growth hormone ได้มากที่สุดนั่นคือช่วงเวลาตอนห้าทุ่มจนถึงตีสองนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณสะดวกแล้วก็สามารถที่จะปรับเวลาในการนอนของคุณได้ผมขอตรงนี้เลยว่าให้คุณลองขยับในเรื่องของการนอนดูครับให้นอนเร็วขึ้นนะครับจะทำให้คุณสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นณขณะที่คุณหลับนั่นเองครับแล้วคุณจะเจอว่าเวลาที่คุณตื่นเช้ามาใช่ไหมครับคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ดูตัวแน่นขึ้นกระชับมากขึ้นพุงยุบลง เป็นสาเหตุเนื่องจากว่าร่างกายมีการหลั่งตัวของ Human Growth Hormone เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับผมมาในอย่างที่สามครับเพียงแค่คุณปรับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในการฝึกของคุณก็ช่วยได้มากแล้วครับนั่นคือการที่คุณพักระหว่างเซตให้มันสั้นลงอีกนิดนึงครับผมจากเดิมทีเนี่ยเวลาที่เรายกเวทเราพักกันอยู่ที่ประมาณสองนาทีสามนาทีใช่ไหมครับอันเนี้ยถือว่าทำได้ดีแล้วสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อของเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณคือการลดไขมันส่วนเกินคือการเร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเราครับเราจำเป็นที่จะต้องพักให้สั้นลงสาเหตุเนื่องจากว่าเวลาที่เราพักสั้นลงครับตัวของ heart rate หรือว่าตัวของการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยจะยังคงสูงอยู่ครับโดยถ้าเกิดว่าคุณพักให้สั้นลงอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีครับคุณจะเจอนะลองใช้นาฬิกาวัดตัวของ heart rate ของคุณดูก็ได้ครับคุณจะเจอว่าตัวของ heart rate ของคุณจะวนเวียนอยู่แถวแถวโซนสองโซนสามอยู่ตลอด session การฝึก weight training ของคุณซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเผาผลาญไขมันอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะกำลังยก weight อยู่ก็ตามครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการที่จะลดน้ำหนักลดไขมันส่วนเกินครับผมคุณเพียงแค่พักให้มันสั้นลงครับแล้วคุณจะเจอว่าเอฟเฟกต์ในเรื่องของการเผาผลาญมันจะเพิ่มสูงขึ้นณขณะที่คุณเล่น weight นั่นเองครับผมได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนั่นคือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันไปพร้อมๆกันเพียงแค่คุณปรับเวลาในการพักเท่านั้นเองครับมาในอย่างที่สี่ครับนั่นคือการที่คุณควรต้อง cardio ให้มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งผมไม่ได้บอกว่าให้คุณไปฝึก HIIT แบบการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงที่แบบต้องเหนื่อยหอบแบบเออเออเออไม่ใช่เลยครับแต่มันคือการที่คุณเพิ่ม speed เพิ่ม effort level หรือว่าเพิ่มความชันในการฝึก cardio ของคุณครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึก cardio ด้วยการเดินลู่วิ่งใช่ไหมครับจากเดิมทีคือเดินพื้นราบคุณลองปรับความเร็วเพิ่มขึ้นดูนะครับสัก หนึ่งถึงสอง เลเวลนะครับหรือให้คุณลองปรับความชันเพิ่มขึ้นดูนะครับคุณจะเจอว่าร่างกายจะมีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม speed ใช่ไหมครับการทำงานของกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าเรามีการปรับความชันเพิ่มขึ้นไปครับก็จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อทำงานเพิ่มมากขึ้นและการเผาผลาญแคลอรี่ของคุณณขณะที่คุณฝึก cardio ก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายปั่นจักรยานหรือว่าใช้เครื่อง elliptical ครับการเพิ่ม effort level หรือว่าการเพิ่มความหนึบหรือความหนักในการปั่นหรือว่าการโยกของคุณครับก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีการเผาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะผอมลงเร็วขึ้นจริงๆไม่ต้องเป็นต้องทำอะไรที่มันพิสดารเลยเพียงแค่คุณปรับเพียงแค่นิดเดียวครับคือปรับ speed ปรับความชันหรือว่าปรับความหนักเพิ่มขึ้นเข้าไปครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นณขณะที่คุณฝึกแล้วนั่นเองครับผมและข้อที่ห้าครับผมข้อสุดท้ายนั่นคือการที่คุณต้องจอดรถให้ไกลจากที่ที่คุณทำงานหรือว่าที่ที่คุณไปเนี่ยอีกสักหน่อยนึงครับผมเพราะว่าการที่เราจอดรถไกล เพิ่มขึ้นครับจะทำให้เราเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนก้าวในการเดินที่เพิ่มมากขึ้นครับถ้าเกิดว่าคุณทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับผมการจอดรถอยู่ใกล้ๆในส่วนของที่ทำงานคุณเนี่ยมันก็ดูสะดวกสบายดีแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการที่จะเผาพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นต้องการที่จะผอมเร็วขึ้นต้องการที่จะใช้ไขมันส่วนเกินให้เพิ่มมากขึ้นครับคุณเพียงแค่จอดรถให้มันไกลขึ้นเนี่ยคุณจะสามารถเพิ่มจำนวนก้าวในการเดินของคุณได้แล้วและการเพิ่มจำนวนก้าวเข้าไปจะเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายของคุณณระหว่างที่คุณใช้ชีวิตประจำวันได้นั่นเองครับผมนับซึ่งการเก็บ detail เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับผมก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการที่คุณลดไขมันส่วนเกินหรือว่าลดน้ำหนักของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพครับหลายคนมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บ detail ได้ครบทำโปรแกรมหลักได้ดีออกกำลังกายควบคุมอาหาร cardio และเก็บ detail เล็กๆน้อยๆอย่างที่ผมบอกไปครับคุณก็จะได้มีผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็สามารถผอมลงได้อย่างที่คุณต้องการเลยครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ